อันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับคร่าวๆนะครับผม
เกษตรจังหวัดเชียงรายค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณอรวรรณกองคำค่ะ เกษตรอำเภอแม่สายค่ะ ท่านที่สามนะคะ คุณวชิราพรชมพูเมืองชื่นพัฒนาการประจำตำบลบ้านได้ วันนี้มาแทนพัฒนาการอำเภอแม่สายค่ะ ท่านที่สี่นะคะ คุณสุภชีพมั่งคั่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านได้ค่ะ ท่านที่หกนะคะ ท่านบุญยฤทธิ์นันทชัยนะคะ กำนันตำบลบ้านได้ค่ะ ท่านที่เจ็ดนะคะ คุณสิงห์ทองจีรยา ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านสันทรายน้อยค่ะ ท่านที่แปด คุณเมวิกาวรรณศักดิ์นะคะ เลขาผู้ประสานงานกลุ่มค่ะ
ท่านที่เก้านะครับ คุณดนัยณรงค์ฤทธิ์นะครับ ผู้บริหารสยามคูโบต้านะครับ ผู้จัดการเขตขายภาคเหนือบนนะครับ ต่อมาท่านที่สิบนะครับ คุณสง่าชัวริยกุลนะครับ ผู้บริหารร้านคูโบต้าจุงชัยสายยนต์เชียงรายครับ ลำดับต่อมานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้บริหารสยามคูโบต้า
เรียนว่าที่ร้อยตรีดุจเดี่ยววงศ์ภักดิ์ หัวหน้ากลุ่มอารักขา พืชเกษตรจังหวัดเชียงราย ประธานวิสาหกิจชุมชน กลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านสันทรายน้อย คุณสิงห์ทองจีรยาประธานกลุ่ม ผู้แทนจำหน่ายสยามคูโบต้าห้างหุ้นส่วนจำกัดคูโบต้าจุงชัยสหยนต์ คุณสง่าชัวริยกุล หัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติ พี่น้องเกษตร หกสิบห้า นี้ สำหรับเครื่องจักรกลการเกษตรที่คูโบต้าเราสนับสนุนให้แก่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านสันทรายน้อย ในวันนี้เนี่ยจะเป็นรถเกี่ยวนวดข้าว ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ซึ่งมาพร้อมกับนวัตกรรมอัจฉริยะ คือระบบคิดสามารถติดตามการทำงานนะครับ และสามารถ
ผมนายสง่า เฉลิยกุล ผู้บริหารห้างหุ้นส่วนจำกัดคูโบต้าจุงชัยสหยนต์จังหวัดเชียงราย เป็นตัวแทนจำหน่ายของสยามคูโบต้าในจังหวัดเชียงรายครับผม ขอ กราบเรียน ว่าที่ร้อยตรีดุจเดี่ยววงศ์ภักดิ์ หัวหน้ากลุ่มอารักขาสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงราย ท่านเกษตรจังหวัดท่านเกษตรอำเภอแม่สาย นายก องค์การบริหาร ส่วนตำบลบ้านได้ กำนันตำบลบ้านได้ และ คุณสิงห์ทอง กีระยา ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปลงใหญ่บ้านสัน
ของสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งขณะนี้ความจริงแล้วท่านรักษาการเกษตรจังหวัดท่านก็อยากมาด้วยนะครับ แต่คราวนี้ไปติดภารกิจที่ต้องเตรียมรับเสด็จนะครับ ก็เลยมอบหมายให้ผมเนี่ย เป็นผู้แทน หมายถึงว่าเป็นผู้แทนของสำนักงานเกษตรจังหวัด เชียงรายนะครับ และผมก็จะได้นำข่าวดีเหล่านี้นะครับ ไปแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ ให้ทุกภาคส่วนในจังหวัดเชียงรายนะครับ ว่าทางคูโบต้า ได้มีโครงการดีๆอย่างนี้นะครับคูโบต้าร่วมใจใช่ไหมฮะเกษตรกรร่วมมือนะฮะจำง่ายๆเพราะท่องท่องให้ขึ้นใจนะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับอย่างที่ น้องเอ็กซ์ได้กล่าวเมื่อกี้นะครับว่าข่าวดีของเราเนี่ย การทำงานแบบบูรณาการนะ ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า integrate เนี่ยนะฮะ มันเรื่องไม่ยากนะครับ ทำที่ ถ้าเรามีใจหากันนะครับโดย
หน้ากลุ่มงานอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงราย ท่านอรวรรณกองคำ เกษตรอำเภอแม่สาย ท่านสุภชีพมั่งคั่ง นายกอบตบ้านได้ ท่านบุญยฤทธิ์นันทชัย กำนันตำบลบ้านได้ คุณดนัยณรงค์ฤทธิ์ ผู้บริหารบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น คุณสง่า เฉวยริยกุล ผู้จัดการ ห้างหุ้นส่วนจำกัดคูโบต้าจุงชัยสหยนต์ ทางผู้นำจากท้องถิ่นและปกครองตำบลบ้านได้ ประธานกลุ่มรักถิ่นเกิดเกษตรทฤษฎีใหม่ สมาชิกกลุ่มและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
คูโบต้าร่วมมือเกษตรเกษตรร่วมใจนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าทางคูโบต้านะครับ ได้ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันนะครับให้ทางกลุ่มมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับอาจจะเป็น ในส่วนหนึ่งที่นะครับลดเรื่องการเผาด้วยนะครับของทางกลุ่มนะครับ เดี๋ยวหลังจากการเซ็นส่งมอบเสร็จนะครับก็จะเป็นการถ่ายรูปรวมกันนะครับอยู่ด้านหน้าตัวรถเกี่ยวนะครับผม ครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับ
ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการส่งมอบเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะ พร้อมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะ
จะเอาเก้าอี้นั่งไหมสบายสบาย
มือเกษตรร่วมใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ